สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวันน้องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า วันที่ 9 เดือน 9 จะมีเหตุการณ์เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe รับเอาพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าสำหรับใครที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Saturn คุณเกิดวันเสาร์ธาตุไฟนะคะ Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม มาราศีเมษราศีพิจิก Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Capricorn ราศีมังกรธาตุดินนะคะ แล้วก็ Libra ราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดของคุณนะคะ ที่จะได้รับเรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆในเดือน 9 วันที่ 9 นี้นะคะ มีคนที่เกิดวันที่ 9 13 25 17 18 19 40 24 7 16 แล้วก็ 23 นะคะ อย่าลืมเข้ามากด subscribe รับพลังงานด้วยเนาะ จะเป็นเหตุการณ์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 9 เดือน 9 หรือว่าภายในเดือนนี้ก็ได้นะคะ มาดูกัน เหตุการณ์เรื่องราวดีๆนะสำหรับคนที่มาเจอคลิปรองคลิปนี้ จะมีเหตุการณ์เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูเดือนที่แล้วก่อนนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกับคุณนะ เดือนที่แล้วมีเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะสามดาบ มีเรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ใจไม่สบายใจนะมันเหมือนกับว่าเรียกได้ว่าเป็นเหมือนโชคชะตาเลยแหละ พรหมลิขิตโชคชะตาให้คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องถอยหรือว่ายอมแพ้นะคะ จากเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละนะคะมันเหมือนกับโชคชะตาเวรกรรม ให้คุณได้พบเจอกับการต่อสู้ กับการที่แบบถูกเบียดเบียนนะคะ จากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ จนทำให้คุณล่าถอย จนทำให้คุณต้องยอมแพ้ จนทำให้คุณต้องเหมือนกับว่า manifest ความรู้สึกของตัวเอง ความคิดของตัวเองอะนะ เพื่อเหมือนกับคือที่ที่นี้อาจจะไม่เหมาะสมกับคุณแล้ว คุณนะควรที่จะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงาน ไปทำสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ ซึ่งเรียกว่า การที่คุณหนีออกมา หรือว่าออกมาจากเหตุการณ์นี้ออกมาจาก สถานที่นี้แล้ว คุณจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีเจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่มีแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณจะได้อยู่ในพื้นที่ที่ทำให้คุณสบายใจและก็มีความสุข ไม่มีศัตรูหมู่มารไม่มีคนมาขัดขวาง ไม่มีคนมาเหมือนเบียดเบียนความรู้สึกของตัวคุณอะนะคะ เจ้ากรรมนายเวรหมดไปแล้วนะ เรามาดูกันต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 จะมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ The Tower มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากที่คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ move on หรือว่าออกมาจากสถานที่เหตุการณ์ต่างๆแล้วนะคะ คือคุณเหมือนกับว่า การที่คุณเจอเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์แบบนี้ เหมือนกับทำให้ตัวคุณได้เข้าใจ นะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาซึ่งความสำเร็จ นะคะ อาชีพการงานใหม่จะสำเร็จ และก็นำมาซึ่ง การเงิน นะคะนำมาซึ่ง ชื่อเสียง ให้กับคุณนะคะ แล้วก็คุณจะเหมือนกับ <coughs> ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีงามนะคะ การรักษาศีลการถือศีลจะทำให้คุณเหมือนกับว่ามีความสุข ได้พบเจอกับความสุข คุณจะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จ นะคะ จะมาสู่คุณในเรื่องของการงาน ตกงานเปลี่ยนงาน ย้ายงานออกงานได้งานทันที นะคะ เดือน 9 และคุณจะ มีคนคิดถึงคุณ มีคนเสียดายคุณ มีคนเสียใจที่ทำร้ายคุณ นะ มีคนที่เหมือนกับว่าที่เขาเคยทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณ เขา จะพูดถึงเรื่องของคุณในทิศทางที่ดี ชื่นชม นะ เวลาที่คุณไม่อยู่แล้ว เสียใจที่ทำร้ายคุณ รู้สึกผิด ที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ คนคนนี้ คนเหล่านี้ ที่เคยพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ เขาจะสำนึกผิด นะคะ เขาจะได้รับบาปบุญคุณโทษที่เขาทำกับคุณ นะคะคำพูดของเขาการกระทำของเขาทุกคนจะรู้ <coughs> ว่าสิ่งที่เขาพูดใส่ร้ายป้ายสีคุณ มันเป็นเรื่องโกหกนะคะ คุณจะได้รับการยกย่อง ได้รับการสรรเสริญนะ ได้รับการชื่นชมนะ จากบุคคลสถานที่เก่านะ ที่คุณเดินออกมานะ ทุกคนจะชื่นชม ในความน่ารักของคุณ ในความดีของคุณนะ หลังจากที่คุณ เดินออกมาจากสถานที่นั้นแล้วนะคะ การเปลี่ยนงาน การออกงาน การย้ายงาน หรือว่าถ้าหากคุณยังทำงานอยู่ ไม่ได้ไปไหน คุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะจากการกระทำคำพูดของบุคคลที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ จะมีคนเข้าข้างคุณจะมีคนนะเชื่อฟังคุณจะมีคนนับหน้าถือตาคุณจะมีคนเหมือนกับรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณแล้วก็แก้ตัวให้กับคุณหรือว่าสรรเสริญยกย่องคุณนะคะนำความดีของคุณมาพูดนะคะ หรือว่ามาเปิดโปงความลับของศัตรูหรือว่าคนที่ใส่ร้ายคุณนั่นเอง นะคนที่ใส่ร้ายคุณศัตรูของคุณจะได้รับการลงโทษนะคะเดือน9นี้ The Magician จะมีปาฏิหาริย์นะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณขอร้อง นะปาฏิหาริย์เกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญที่คุณไปสร้างบุญสร้างกุศล นะคะ คุณทำบุญเดือนนี้ สิ่งที่คุณขอจะประสบความสำเร็จ ในพริบตา นะคุณขอโชคลาภคุณก็จะได้โชคลาภ คุณของานคุณก็จะได้งานนะ คุณขอความสุขคุณก็จะได้ความสุขคุณขอความมั่งคั่งความร่ำรวยคุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณขอนะคะ เหตุการณ์แบบเก่าๆหรือว่าเคย บนบานศาลกล่าวไว้นะเคยอธิษฐานไว้ เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่ๆนะคุณบนบานศาลกล่าวขอสิ่งใดไว้คุณจะประสบความสำเร็จในเดือน9เดือนนี้ นะคะ และ ตัวคุณ แม้ จะทำนะคะแม้จะเหมือนกับว่าโดนดูถูกเหยียดหยามแล้วหรือว่าผิดหวังมาแล้วนะคะอดีตมันก็คืออดีต อดีตที่ ตัวคุณอาจจะคิดว่า มันจะไม่กลับมาหาคุณอีกแล้วคนรักเก่าที่คุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาคุณคุณกับเขาจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว หรือว่าเรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆหรือว่าของที่คุณหา นะอาจจะเป็นสมบัติก็ได้ อาจจะเป็นเงินทองเข้าของที่มันหายไป นะเดือน9นี้คุณจะหามันเจอ นะเพราะว่า มันเหมือนกับมันมีคนในบ้านหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง นะคะโดนจิตโดนใจให้คุณหาเจอ หรือว่าอยู่ดีๆคุณก็หาสิ่งนั้นเจอน่าจะเหมือนกับว่า ของที่คุณเหมือนกับคิดว่ามันหายไปแล้วมันจะกลับคืนมาหาคุณคุณจะหามันเจอภายในเดือน9นี้ นะคะ สำหรับใครที่ของหายนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆและ สำหรับใคร ที่กำลังที่จะไปสานสัมพันธ์กับใคร นะคะเหมือนไปจีบใคร นะสนใจใครอยากจะจีบคนนั้นเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นคนรัก หรือว่ารอให้ใครสักคนติดต่อกลับมานะคะเขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณ โดยที่คุณเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำใจแล้ว ว่าเขากับคุณไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน แต่เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เมื่อเขามีความทุกข์ใจหรือว่าไม่สบายใจ หรือว่าคนคนนี้จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะอาจจะเป็นภรรยาเก่าคนรักเก่า หรือว่าสามีเก่าแฟนเก่าอะไรก็ได้ ที่เขาจะติดต่อมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ คุณก็อาจจะต้องช่วยเหลือเขาไปก็ได้ หรือว่าการที่คุณช่วยเหลือคุณช่วยเหลือเขาครั้งนี้ อาจจะเป็นเหตุให้คุณรอมานานแล้วนะรอคำขอร้องจากเขาก็ได้เช่นกันนะบางคนท่านบอกว่าภรรยางอนโกรธนะคะ โกรธแล้วก็ไม่ติดต่อไม่พูดคุยนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณอยากจะให้เขาขอร้องคุณ ให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็ลำบากจริงๆ แล้วเขาก็ติดต่อมาหาคุณนะคะ และมีบางเหตุการณ์นะคะ มีบางเหตุการณ์ มีบางเรื่องราว ที่เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยคำพูดของคนนั้น เหตุการณ์นั้นทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจไม่มีความสุข อาจจะเป็นคำพูดของเพื่อนนะ การกระทำของเพื่อนนะ ที่เขาเข้าใจผิดคุณ แล้วโกรธกับคุณ เพื่อนรักมากเลยอะนะ เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทมากเลย แล้วก็โกรธกับคุณ อาจจะเหมือนกับว่าเขามาขอร้องความช่วยเหลือจากคุณ แล้วคุณไม่ช่วยเหลือเขาก็ได้ แล้วเขาก็โกรธคุณ แต่อยู่ดีๆเขาก็เหมือนกับให้อภัยคุณแล้ว เขาไม่โกรธเคืองคุณแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ถูกเพื่อนยืมเงินไป แล้วคุณไปทวงหนี้เขา แล้วเขาก็โกรธคุณ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่คืนเงินคุณ แต่เขาจะกลับเอาเงินมาคืนคุณนะคะ ใครที่เหมือนกับว่ามีลูกหนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะ เพื่อนจะเอาเงินมาคืนคุณแล้วนะคะ อย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะคะ การที่แบบคุณไปทวงเขาในช่วงเวลาที่เขาไม่มีจริงๆเนี่ยนะ มันก็คือแบบไม่มี เขาลำบากจริงๆ แต่เมื่อเขามีเขาก็จะนำเงินมาคืนคุณนะคะ เขาไม่โกรธคุณแล้ว เขาขอบคุณคุณที่คุณช่วยเหลือเขานะคะ นี่แหละคือเหตุการณ์ในเดือน 9 วันที่ 9 ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ